สวยเกินกว่าความสวยร่าเริงสดใส ใครๆชื่นชมตลอดมา งดงามดังจันทร์ฉายพร่างกายขอบฟ้าไม่คิดว่าจะมาได้พบเจอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่ม เย็นใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ เธอสวยที่ความคิดที่
Selamat datang ที่นี่ชายหาดบางศิลา บรรยากาศที่เราสามารถพบเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านและชาวประมง สถานที่ตรงนี้เป็นจุดขายสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบเสพธรรมชาติ และสถานที่ตรงนี้เราสามารถพบเห็นชาวบ้านที่จะลงไปเก็บหอยหรือย้อนหอยหลอดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมาโชคผ่อง ชื่อเล่นจอยค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดหจก.เลิศชัยโอเอค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่ง
Selamat siang อากาศยามเช้าของชายหาดที่เหยียดยาว หาดทรายขาวนวลละออ เสมือนสาวน้อยผู้ที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล เย้ายวนเสน่ห์ให้แก่ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมยิ่งนักค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข2นางสาวสรารัตน์ขวัญเมือง ชื่อเล่นเฟิร์สค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดร้านทรัพย์เจริญแอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่ม เย็นใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ
Selamat datang ชายหาดบางศิลา สวยงามและยาวมากๆเลยค่ะ กินพื้นที่ถึง3หมู่บ้านเลยนะคะ กระซิบเลยค่ะ นอกจากหาดจะสวยแล้ว ยังมีร้านอาหารอร่อยๆ ให้นักท่องเที่ยวกลับไปอย่างอิ่มท้องด้วยค่ะ และแสนจะประทับใจอีกด้วยค่ะ นางสาวพัชริยาบุญเริน ชื่อเล่นน้องควีนค่ะ ร้านครูก้อยลีลาศิลป์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงาม
กุมุสตาที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือเกาะลีลีค่ะ นอกจากจะเป็นเกาะรังนกพื้นที่สำหรับฟักตัวของนกเศรษฐกิจ อย่างนกนางแอ่น บรรยากาศที่น่าโรแมนติกมากค่ะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางของ ด้วยเรือหางยาวของชาวบ้านประมาณ 30 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัตมานหมีนชื่อเล่นชื่อน้องเมย์ บริษัทวูดเวิร์กอังสุทนจำกัด ส่งเข้าประกวดหมายเลข 4 ค่ะ
รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือน
นี้ห่าว นักท่องเที่ยวถ้ามาพักบนเกาะลีดี นอกจากจะได้มาพักผ่อนบนบรรยากาศที่สุดยอดแล้ว ยังสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยค่ะ กิจกรรมที่นิยมเป็นพิเศษนะคะ ก็คือการตกปลาและพายเรือรอบๆเกาะค่ะ และที่สำคัญปะการังของเกาะลีดี ก็สวยไม่แพ้ที่ไหนๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 5 นางสาวปิยดาชยานัย ชื่อเล่นชื่อน้องเจนค่ะ ธนาคารออมสินเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบพระคุณค่ะ
คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง
สวัสดีค่ะ สระน้ำหนองปัญญานะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนละงูค่ะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยล่ะค่ะ อยากให้ทุกคนมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริยาจิเลียง ผู้เข้าประกวดหมายเลข6ชายโฆษณาส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ
หนองปัญญาเป็นสวนสาธารณะ สามารถออกกำลังกายได้ ทานอาหารได้ แต่ถ้าทุกคนมาเที่ยวหนองปัญญานะคะ ก็จะมีโอท็อปของดีของหนองปัญญาให้ได้ซื้อกันนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ ให้ได้เลือกซื้อกันมากมายนะคะ ถ้าใครอยากจะมาซื้อของดีของละงูของปัญญานะคะ สามารถมาซื้อได้ค่ะที่นี่ค่ะ หนองปัญญาของอำเภอละงูค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาหนูวงศ์หมายเลข 7 บริษัท ลาภทวี อินดัสทรีจำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ
ซินจ่าว มาเดินชมของกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุกชิ้นที่วางขาย บอกได้เลยว่าปราณีตสวยงามมาก และนี่คือผ้าบาติก งาน handmade ทุกชิ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมริยาอย่างดี ชื่อเล่นว่าน้องเมย์ สหโชคชัย ส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่คือรอยยิ้มของเธอ ที่สวยเกินมวลดอกไม้
สวนเสดเดินมาเหนื่อยมากแล้วนะคะ เรามาพักดื่มน้ำและให้อาหารปลากันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอวิดาจิตแป้น หมายเลข9เทศบาลตำบลกำแพงส่งเข้าประกวด
เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้จบ
มิงกะลาบัง วันที่ 29 ธันวาคม 2555 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2556 ลานทั้งหมดที่กำลังว่างเปล่าอยู่ที่นี่นะคะ จะหนาแน่นไปด้วยผู้คนที่เข้ามาชมในงานกิจกรรม และมาร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาเที่ยวกันนะคะ
ดิฉันนางสาวกาญจนาหนูแดง ชื่อเล่นน้องโบค่ะ อายุ 16 ปี ผู้ส่งเข้าประกวด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ภูดิสเซอร์เวย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเธอที่สวยเกินมวลดอกไม้นี่คือหยดน้
สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะไร สายน้ำโค้งรูปตัวเอส สถานที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ในตำบลละงู ล่องเรือชมบัวหลากสี อากาศแสนดีสดชื่นแจ่มใส หมู่แมกไม้เศรษฐกิจ ชุบชีวิตวิถีไทย มาที่นี่นะคะ วังปลาดุก ดิฉันนางสาวอาริยาหลงสลาม ชื่อเล่นชื่อน้องยา อายุ 16 ปี ผู้ส่งเข้าประกวดอบต.กำแพงค่ะ
ซินจาว แสงอาทิตย์สาดส่องลงบนผิวน้ำยามเช้า ฝูงนกบินโฉบเฉี่ยวหาอาหาร หญ้าจูดนำมาผลิตเป็นสินค้าท้องถิ่น มาสิคะที่นี่ วังปลาดุกค่ะ ดิฉันนางสาวไอนาหวันสู ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 ชื่อเล่นน้องนาค่ะ อายุ 16 ปี ร้านกอไข่กรุ๊ปอินจิเนียริงส่งเข้าประกวดค่ะ
ที่งามกว่าเพชรเม็ดใดนี่คือบทเพลงของเธอ ที่ร้องให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงาม
What's a day แม้นยามเย็นบรรยากาศแสนเป็นใจ แคมปิ้งและกิจกรรมรอบกองไฟ กับอาหารอร่อยๆ ทำกันเอง มาสิคะ ที่นี่วังปลาดุกค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพร พินสู ผู้ส่งเข้าประกวด บริษัท สหกรณ์โคนมราชบุรีส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้
สวยไหมคะดอกบัวจากวังปลาดุกค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่นี่กันนะคะ วังปลาดุกค่ะ สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาวภวินีดำหมานอายุ 15 ปี บ้านพักในฝันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ่งกว่าเทพนิยายค่ำคืนนี้สวยเหลือ
เซรามัดดาดัง ที่นี่เป็นพื้นที่หมู่ 18 สภาพพื้นที่เป็นป่าโกงกางติดลำคลอง ชาวบ้านที่นี่ร่วมใจกันอนุรักษ์จนได้รับรางวัลรูปโลกสีเขียวนะคะ ขอบอก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณจันทร ชื่อเล่นชื่อน้องออย ประกวดหมายเลข บริษัทสิริแสงอควาคัลเจอร์ ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงาม ไม่รู้จบ คืนนี้เป็นคืนของ
สลามัสเตียงศาลาแห่งนี้ออกจะเป็นที่ประชุมและแหล่งเรียนรู้ และยังมีอาสาสมัครจากต่างชาติมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและสอนภาษาต่างประเทศให้เด็กๆในชุมชนค่ะน่ามาเยี่ยมเยียนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกุสุมาคงศรีชื่อเล่นชื่อน้องส้มอายุ 16 ปี ผู้ส่งเข้าประกวดสวนอาหารลานข้าวค่ะขอบคุณ
ค่าในหัวใจ นี่คือรอยยิ้มของ
Selamat datang ที่นี่นะคะเราสามารถนั่งเรือชมหิ่งห้อยในยามค่ำคืน อันแสนโรแมนติก โดยล่องเรือผ่านแม่น้ำสายนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนปริยาคงความสุข ชื่อเล่นชื่อน้องออน อายุ 16 ปี ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 12 บ้านในเมือง เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงาม
มุสตา นักท่องเที่ยวที่มาชมหิ่งห้อยทานอาหารอร่อย ชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีโฮมสเตย์ให้ท่านได้พักผ่อน แล้วก็เป็นราคาที่ประหยัด แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนให้ชุมชนแห่งนี้นะคะ เข้มแข็งอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปณิษฐาแซ่เอลชื่อเล่นชื่อน้องฝนผู้เข้าประกวดหมายเลข 19 กำนันสุริยันลัคนาวงศ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้าจึงควรจะคู่ผู้ชนะใจ
Selamat datang แหล่งเรียนรู้ชั้นเยี่ยมอย่างนี้ เรามีโอกาสแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย ฝรั่งมาบ้านเราชอบบ้านเรา คนไทยคนละงู รักบ้านเรามากๆนะคะ ดิฉันนางสาวน้ำฝนนักสง่า ชื่อเล่น ฝน วิทยาลัยการอาชีพละงูส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากใน
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามของพี่น้องชาวตำบลละงูยินดีต้อนรับผู้เข้าประกวดมิสลากู 2013 ในปีนี้ ที่มาถ่ายทำ วีดิทัศน์และมีการเข้าประกวดที่นี่ครับ ที่นี่สระน้ำหนองปัญญา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของตำบลละงู เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นปอดของชาวละงู ซึ่งตำบลละงูมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์ ยังเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง เราชาวตำบลละงูพยายามที่จะอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยว ให้คงเป็นความธรรมชาติอยู่นะครับ ในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลละงูได้จัดเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้น ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2555 ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2556 4 วัน 4 คืนสำหรับกิจกรรมนั้นเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ซึ่งมีพิธีเปิด นะครับที่สวนสาธารณะสระน้ำหนองปัญญาแห่งนี้ ซึ่งมีการแสดงตำนานเมืองละงูโดยมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับแล้วก็มีการแข่งขันเรือพายประเพณีภายในตำบลและประเภทโอเพ่นมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเช่นมวยทะเลมีการแข่งขันว่ายน้ำ มีดำน้ำ มีปีนต้นหมาก แล้วก็มีวันที่ 30 มีการแข่งขัน วิ่งมาราธอน จุดสตาร์ทจากสระน้ำหนองปัญญาไปที่ชายหาดท่าเรือปากบาราและในวันเดียวกันภาคเช้าเช่นกันก็มีการแข่งขันโยนหอยหลอดซึ่งเรามีลานหอยหลอดที่ชายหาดบางศิลาซึ่งเป็นหอยหลอดขนาดใหญ่นะครับ นอกจากนั้นในภาคกลางคืนของวันที่ 30 ก็มีการแข่งขันนางงามรุ่นเล็กคือมิสลากูจูเนียร์ นะครับซึ่งเราเปิดรับสมัคร ภายในเขตอำเภอละงูเราจะสร้างเด็กให้มีความรู้ความสามารถให้เด็กได้กล้าแสดงออกและในวันที่ 31 ซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนนั้นก็มี การเคาน์ดาวน์กันที่สนามจัดงานและมีการประกวดมิสลากูในค่ำคืนวันที่ 31 ด้วย และก็ในวันที่ 1 มกราคม 2556 มี ดารานักร้องรับเชิญนะครับจากบริษัทค่ายอาสยามนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยว เทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลละงูครับปีนี้ในโอกาสปีใหม่ กับผมในนามของประชาชนชาวตำบลละงูขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนองปัญญาตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ เย้
หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็น